โอ้โหจนกระทั่งแบบงานแต่งอ่ะจนกระทั่งงานแต่งเนี่ยฝ่ายฝ่ายคุณโบก็รู้เหมือนกับแฟนเพลงทั่วไป
ครับ
เพิ่งรู้พร้อมกัน
อืม
โอ้โหดูสิฮะ หลอกจนกระทั่งแบบมันยิ่งกว่านาทีสุดท้ายนะ
ใช่
จะแต่งงานแล้วเนี่ย
รู้รู้ในโลกโซเชียลนะ
เออ จะแต่งงานแล้วยังไม่บอกเขาเลยอ่ะ
อืม
โหอันนี้มันแบบ มัน คือคำว่าขี้ขลาดมันยังน้อยไปนะ
ตลอดระยะเวลาของการแถลงข่าวก็กินเวลาประมาณเกือบเกือบยี่สิบนาที
ใช่
นะเอาเราลองฟังบางช่วงบางตอนก่อนแล้วเดี๋ยวขาดเหลือค่อยเพิ่มเติมนะครับ
เรื่องนี้มัน เกิดขึ้นจากผม ผมสร้างโลกสองใบ สำหรับปลาและสำหรับโบ เขาไม่รู้ ว่ามันมีโลกอีกใบหนึ่ง เขา ทั้งสองคนดำเนินชีวิตในแบบคนรักที่ดีทั้งคู่ ผมมีคนรักที่ดีของผมทั้งคู่เขา support และดูแลผมดีมาก แต่ความผิดมันเกิดที่ผมผม โกหกเขา เพื่อให้โลกสองใบนี้ยังอยู่กับผมได้
ระหว่างที่คบหากันทั้งสองคนไม่มีใครเอะใจเลยครับว่าพี่กำลังคบซ้อน
ไม่มี
ที่โบชี้แจงเขาบอกว่าคุณปาทราบเรื่องนี้
เป็นความผิดพลาดของผมเองครับในวันที่ผมบอกกับโบอ่ะผม ผมคิดว่า โบถามว่าพี่ปาเขาไม่รู้เลยเหรอ ในความคิดผมอะผมคิดว่า เขาคงรู้ระแคะระคายบ้างแหละ เขาคง เขาคง รู้มาบ้างแหละเพราะว่าข่าว เรื่องผมเรื่องกับโบเรื่อง อะไรเนี่ยมันมันก็มีออกออกไปอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ผมได้คุยหลังจากนั้นน่ะ คือเขาไม่เคยเอะใจเขาไม่เคยสงสัยเลยเขาเชื่อ ในผมตลอด ในฝั่งของโบก็เหมือนกันเขาไม่เคย เอะใจไม่เคยสงสัยเพราะว่าตลอด สิบปีที่ผม คบ ผมก็ดูแล take care ในฝั่ง โลกแต่ละใบ ให้มันสมบูรณ์ที่สุด
พี่ไม่คิดว่ามันใจร้ายไปหน่อยเหรอคะกับการทำแบบนี้
มันใจร้าย มากๆครับ ผมรังเกียจตัวเองมาก ผมหลับไปกับมันแล้วผมก็ตื่นมากับมันไม่ต้องเกี่ยวกับว่าทุกคน เจาะกล้องมาที่ผม ความรู้สึกนั้นมันอยู่กับผมมาตลอด ผม ตื่นมา เพื่อที่จะบอกกับตัวเองว่ามึงเป็นคนที่น่ารังเกียจที่สุดในโลกใบนี้เลยถ้ากูรู้จักมา สิ่งหนึ่งที่ผมอยากขอร้อง ที่สุดก็คือ ผมอยากย้ำว่ามันเกิดขึ้นจากผม ผม เป็นคนโกหก ทุกอย่าง อันไหนที่ผมโกหกแล้วมันไม่สำเร็จผมจะพยายามทำให้มันสำเร็จ ทุกครั้ง ด้วยนิสัยและสันดานของผม เพราะฉะนั้น ในฝั่งของสองคน เขา ไม่เคยทำผิดพลาดเกี่ยวกับความรักเลย ไปอีก ครับ
แต่พี่ใช้ชีวิตเออแต่พี่ใช้ชีวิตตลอดสิบปี
ที่มีความสุขในการคบซ้อนสองคนตลอดสิบปีที่ผ่านมา
ไม่มีครับ ก็ ตอนนี้เรื่องมันจบแล้วครับ คือ ผม คุยกับครอบครัวของทั้งสองฝ่ายแล้วครับแล้วก็ ผมขอขอบคุณครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยที่เข้าใจเข้าใจ ในวันที่ผมมาคุยกับครอบครัวของโบ สิ่งที่มัน เอ่อ เกิดขึ้น แต่สิ่งที่ ผมไปเจอที่ครอบครัวโบคือ เขาเขาพูดคุยกับผมดีมาก สถานการณ์ของผมและโบเราคุยกันแล้วว่าเรา ลดความสัมพันธ์ เราจะเป็นแค่คนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันเราเป็น partner ธุรกิจ ผม ผม แต่งงานเพราะ ผม ผมต้องไม่เสียเขาไป ผมไม่ได้เลือกครับ มันผมปล่อย มันไปตาม สถานการณ์ของมันอะคือ
จริงๆแล้วถ้าไม่แต่งงานก็แปลว่าจะคบไปแบบนี้เรื่อยๆ
ในความในฝั่งของผมผมผม ผมยอมรับและผม ผมไม่ผมไม่รู้สึกเลยว่า คุณจะว่าอะไรผมคุณจะด่าคุณจะแบน คุณจะไม่อยากให้ผมอยู่ในประเทศนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมควรจะได้รับ แต่ในฝั่งของผู้หญิงสองคนที่เขา ไม่ได้ทำอะไรผิดกับมันเลยอ่ะ เขาแค่เป็นคนที่รักและซื่อสัตย์ มันสิ่งที่เขาโดนมันหนักเกินไป ผมสิ่งที่ผมจะขอร้องอย่างเดียวในวันนี้ก็คือ ให้โอกาส เขาสองคน ได้ใช้ชีวิตของเขาต่อเถอะครับ
มีโอกาสที่
เขาสองคนจะได้เจอกันไหมครับผม
ผมไม่แน่ใจครับ
ที่ผ่านมาพี่รักใครไหมคะตลอด
<laughs> รักครับ
อยากให้อนุญาตคำถามสุดท้ายนะคะ
ว่ายังมีข่าวอย่างมีข่าวว่าได้จดทะเบียนสมรสกันมาก่อนหน้านี้แล้วความจริงคือยังไงครับ
ยังไม่ได้จดครับผม ยังไม่ได้จดแล้วก็ปลาไม่ได้ท้องครับ
นี่ครับก็ประมาณห้านาทีจากประมาณยี่สิบนาที
ครับ
นะครับก็เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราได้เห็นนะฮะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาโอ้โหมากกว่าสิบปีนะครับ
ใช่
ก็แต่งงานกับคนที่ รักกันมาก่อนเจอโบก็คือคุณปลานะครับก็เป็นเพื่อนมัธยมกันมาแล้วก็รักกันมานะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งทางด้านของป๊อบบอกด้วยซ้ำไปช่วงตอนต้นก็เคยพูดเรื่องการแต่งงานแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยฝ่ายเจ้าสาวปัจจุบันนี้เป็นเจ้าสาวไปแล้วตอนนั้นก็
อืม
มีปัญหาเรื่องเรียนอยู่นะครับก็เลยยังไม่อยากจะแต่งงานนะครับ แล้วก็พูดเปรยๆว่า ช่วงนี้ก็ลองเปิดใจไป ลองคบหาคนอื่นดูก็ได้นะฮะแต่ว่าคุณป๊อบก็บอกประมาณว่าเขาคงพูดไปอย่างนั้นแหละนะฮะแต่ที่สุดแล้วนะครับมาเจอคุณโบภายหลัง
ครับ อ่า ครับ
นะฮะแล้วก็คบกันมาเป็นเป็นรักซ้อนคบซ้อนนะครับสิบปีนะฮะ โอ้โหดูสิฮะแล้วก็กลายเป็นหุ้นส่วนการทำร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน
อืม
นี่คุณโบนะฮะก็ ตามข่าวจาก Facebook ที่คุณโบได้เขียนระบายความในใจเมื่อวานนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับว่าป๊อบปองกูลนั้นสร้างโลกสองใบแล้วที่โลกถ้าเกิดจะ พูดอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆคือโลกโซเชียลนั่นแหละ
ครับ
อย่างน้อยก็มี Facebook
อืม
ก็มี Facebook สอง Facebook Facebook หนึ่งเอาไว้คุยกับคนชื่อปลาซึ่งเป็นเจ้าสาวไปแล้วอีก Facebook หนึ่งก็เป็น Facebook ที่คุยกับคนชื่อโบ
อืม
แล้วต่างคนต่างก็ไม่รู้ว่าป๊อบปองกูลเนี่ยมีอีกโลกหนึ่งนะที่สร้างเอาไว้สำหรับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
อืม
นะครับและต่างคนต่างก็ไม่รู้ว่ามี Facebook ต่างหากอีกเฟซหนึ่งที่เอาไว้แยกคุย
อืม
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ แล้วตอนท้ายก็มาบอกว่า ก็ขอโอกาสนะฮะให้ผู้หญิงทั้งสองคน ขอโอกาสอะไรก็ตามแต่แต่ว่าป๊อบก็ต้องคิดว่า สิบปีที่ทำเหมือนหลอกคนชื่อโบเนี่ยโอ้โห
นานมากนะ
นานมากฮะสิบปีสำหรับลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารักคุณเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ได้คุยกับคนอื่นเขาไม่ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเลยซึ่งตอนนั้นอาจจะมีคนอื่นคิดจะชอบคุณโบก็ได้
อืม ครับ
แต่พอรู้ว่าโอ้นี่เป็นแฟนของป๊อบปองกูลเว้ย เอ้ยเราจะไปยุ่งนะเว้ยใช่ไหมเขาเสียโอกาสตอนนั้นไปสิบปี เรื่องของความรักของผู้หญิงคนนี้หายไปเลย
ใช่
ใช่ไหมหายไปเลยตอนนี้ก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่
อืม
ตรงเนี้ย คนที่ต้องต้องรับผิดชอบเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากป๊อบปองกูล
ครับ
แล้วก็เอ่อ ไอ้ต้นทุนตรงนี้มันสูงมากนะ คุณทำให้ชีวิตรักของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยหายไปสิบปีในโลกแห่งความเป็นจริง
อืม
คุณหลอกเขาอ่ะ
ใช่หลอกเขาว่าไม่มีใครและจนฝ่ายของคุณโบเองก็ เออ ก็เคยคิดเรื่องการแต่งงาน
อืม
นะครับเพราะฝั่งพ่อแม่ของคุณโบก็รู้จักมักคุ้นกับคุณ
ใช่ใช่ และความจริงในระหว่างที่ เเขาคบผู้หญิงสองคนนี้เนี่ยเขาคบคุณโบเนี่ยเปิดเผยต่อสาธารณชนแฟนเพลงเนี่ยรู้จักมากกว่าคบปลานะ
ใช่
ฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยถ้าจะอนุมานเนี่ยผู้หญิงที่ชื่อปลาเป็นเจ้าสาวเนี่ยก็ต้องรู้แล้วว่าพี่ป๊อบเนี่ย คบกับโบ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ต้องรู้แล้ว
ใช่
แต่ก็
ก็มีการสันนิษฐานว่า
ไปเรื่อยๆ
ฝ่ายปลาเนี่ยน่าจะรู้ฝ่ายคุณปลาน่าจะรู้แต่ฝ่ายของคุณโบเนี่ยไม่รู้
อืม ใช่
นะ
โอ้โหจนกระทั่งแบบงานแต่งอ่ะจนกระทั่งงานแต่งเนี่ยฝ่ายฝ่ายคุณโบก็รู้เหมือนกับแฟนเพลงทั่วไป
ครับ
เพิ่งรู้พร้อมกัน
อืม
โอ้โหดูสิฮะ หลอกจนกระทั่งแบบมันยิ่งกว่านาทีสุดท้ายนะ
ใช่
จะแต่งงานแล้วเนี่ย
รู้รู้ในโลกโซเชียลนะ
เออ จะแต่งงานแล้วยังไม่บอกเขาเลยอ่ะ
อืม
โหอันนี้มันแบบ มัน คือคำว่าขี้ขลาดมันยังน้อยไปนะ
อืม
ผมว่าโอ้โหแน่นอนนะจากนี้ไปเนี่ย คุณป๊อบปองกูลก็ต้อง ยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น
อืม
นะฮะคุณอาจจะประสบความสำเร็จในแง่ของวิชาชีพแต่ในแง่ของการดำเนินชีวิตคู่แล้วเนี่ยโอ้โหล้มเหลวอย่างรุนแรง
ครับ
ล้มเหลวอย่างรุนแรงนะฮะแล้วก็ วันนี้มันทำให้ โลกโซเชียลในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่โลกใน Facebook ของคุณเนี่ยโอ้ทุกคนก็ถามนะฮะไม่รู้ว่าเจดแฟนเจดถามหรือยัง
อ๋อไม่มีครับยังไม่มี
พี่เจดคบซ้อนไหม
<laughs> ไม่มีครับไม่มี
พี่เจดคบซ้อนเปล่า
แต่ตลอด สิบ ปีที่คุณคุณป๊อบทำมาเนี่ยคุณป๊อบยอมรับว่าโกหก แล้วก็เป็นตลอด สิบ ปีที่คุณป๊อบโด่งดังนะฮะตอนนั้นก็ที่จำได้คือป๊อบแคลอรี่บาบา
อืม อืม
ร้องเพลงนี้จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉัน
อืม
อืม
นี่นะฮะ